สามชั้นทอดน้ำปลาบอกเลยของดีนะอันนี้ สามชั้นทอดกรอบนอกนุ่มในกินตอนร้อนๆนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วอย่างฟิน มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เตรียมชามผสมนะคะ ใส่แป้งทอดกรอบ ตามด้วยน้ำเย็นจัด คนให้เข้ากันดี ปรุงรสด้วยพริกไทย แล้วก็น้ำปลาผสมให้เข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วใส่หมูสามชั้นลงไปนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดี พักไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เมื่อหมูสามชั้นได้ที่แล้วนะคะ มาเตรียมทอดกันเลย ตั้งกระทะไฟปานกลางไปทางอ่อน ใส่น้ำมันลงไปเยอะๆนะคะ สำหรับไฟอย่าใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวด้านนอกจะไหม้แล้วด้านในไม่สุก พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไป กลับด้านให้ทั้งสองด้านสีสวยงาม แล้วก็ด้านในสุกดีค่ะ ได้ที่สีสวยแล้วก็นำขึ้นได้เลย ก่อนเสิร์ฟนะคะ นำมาหั่นเป็นชิ้นขนาดตามที่ต้องการ ดูสิทุกคน น่ากินมาก เมนูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ เชื่อว่าถูกใจใครหลายๆคน จะกินเปล่าๆก็ได้ หรือว่ากินกับข้าวสวยข้าวเหนียวก็อร่อย แนะนำว่าอย่าลืมทำน้ำจิ้มแจ่วไว้สักถ้วยนะคะ ฟินสุดๆ อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ